สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ขณะนี้เวลา หนึ่งโมง โอ้ ปั๊มเริ่มทำงานครับ แสดงว่าระบบแผงดี แผงมือสองครับ ก็โอเคครับ เป็นที่พอใจ สองแผงครับ ขนาดไม่โดนเต็มที่ครับ เฉียงเฉียงอย่างวันนี้แดดแจ่มจริงๆ โอ้โห ไฟมาครับ สามสิบสี่โวลต์นะครับ ซับเมอร์ยี่สิบสี่โวลต์นะ แล้วก็มีใส่ control ด้วยครับ เพื่อกันไฟเกินนิดหน่อย โอเคครับ สำหรับบ้านสวนกิ่งไผ่ลู่ลมแรงใช้ได้เลยครับ ขนาดแดดอ่อนๆตอนเช้าครับครับ ผมจะเปิดน้ำไปรดสวนกล้วยด้านบนครับครับ ไปครับ ตามไปครับ สวนจะอยู่ตรงโน้นครับไปบิกกี้วิ่งบิกกี้ แล้วไปเลย วิ่งไป ไปเร็ว วิ่งไปวิ่งไป อ้าว น้ำไหลแล้ว ท่อหายไปไหนเนี่ย สายยางหลุดครับครับ ผู้จัดการใหญ่ครับ ต่อสายเรียบร้อยครับ เดี๋ยวปรับปรุงไปเรื่อยๆยังไม่เสร็จ กีไปรดน้ำ ไปน้ำไหลยัง ไปนะครับ ให้รถขับมาปรับปรุงเส้นทาง เราวิ่งไม่ได้ เดินมาถึงสวนไผ่ครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ครับเรามาดูผลผลิต โดยธรรมชาติ บวบป่า นี้เรามีคนสวนครับ เสร็จแล้วเรามาให้อาหารปลากันครับเจอ จอมปลวกอยู่ตัวหนึ่ง พอดีรถไถมาดันไว้ นี่ครับเตรียมอุปกรณ์แล้ว เฉาะปลวก